T1 เปิดตัว Gabbi อย่างเป็นทางการ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมเราจะมาพูดเรื่องการย้ายตัวนะครับผมหรือว่าการย้ายทีมของผู้เล่น Dota 2 นะครับผมก็เป็นเมื่อวานนะครับผมวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับผมเวลา 10 โมงนะครับผมก็ทางทีม T1 นะครับผมได้เอารูปลงโซเชียลมีเดียนะครับผมแล้วก็เป็นรูป Gabbi ใส่เสื้อ T1 นะครับผมแล้วก็มีประโยคว่า Welcome to our T1 Dota 2 team นะครับผมน่าจะชัดเจนแล้วนะครับผมว่าเอามาแบบ 100%ก็มีทางพี่ไฟนะครับผมก็เป็นเพื่อนร่วมทีมเก่านะครับผมสมัยอยู่กันที่Talon นะครับผมมาแสดงความยินดีว่า Good luck Gabbi ด้วยนะครับผมอาจจะมีคำสาปแช่งนิดหน่อยนะครับผมจาก คนไทยนะครับผมสำหรับทีม T1 ที่เอา Gabbi มาแทน 23 Savage นะครับผมแล้วก็ทีมอื่นๆนะครับผมเราจะเน้นทีมแบบ big big ละกันนะครับผมก็มีทีม Navi นะครับผมที่เตะ General ออกนะครับผมแล้วก็ที่ดราม่ากว่านั้นก็คือทีม Tundra นะครับผมที่เตะ กัปตันอย่าง Fata ออกนะครับผมแล้วในทวิตเตอร์ของ Fata ก็ออกมาโพสต์ด้วยนะครับผมว่าถูกเตะจาก Tundra นะครับผมแต่ก็ยังชิลอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วเขาก็อธิบายไว้ว่าเขาพยายามเขาไม่ใช่คนแบบเป็น pro player ที่แบบ perfect ที่สุดนะครับผมแต่ก็เป็นคนที่พยายามทำทุกอย่างนะครับผมเพื่อทีมประสบความสำเร็จโอ้โหนี่แบบกินใจมากนะครับผมเขาก็เปรยๆว่านะครับผมน่าจะไป stream นะครับผมหรือว่าจะปล่อยเพลงนะครับผมซึ่งปกติเนี่ยเขาแบบ เล่นดนตรีด้วยนะครับผมเป็นพวกกลองอะไรพวกนี้นะครับผมก็น่าจะมีการ ปล่อย demo เพลงลงนะครับผมก็ถ้าใครเป็นแฟนๆก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการย้ายตัวของผู้เล่น Dota 2 นะครับผม สำหรับทีมแบบ big big ละกันนะครับผมทีมเล็กๆก็ไม่น่าจะมีคนสนใจเท่าไหร่นะครับเอาเป็นทีม big big ละกันนะครับผม โอเคฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ